เดิมก็คือว่า ไปไหนมาไหนเนี่ย ก็คือเราอะวัยผู้ใหญ่ใช่ไหมคะเราก็ยังห่วงเรื่องผิวแห้งอยู่ใช่ไหมคะแล้ววันนี้พี่คิมเราก็เลยจะมาคุยกันเรื่อง item ของเกราะป้องกัน ผิวแห้งนะคะแต่วันนี้มาเพิ่มเป็น2ชั้นเลยทีเดียวนะคะเพราะอย่างที่เราเคยทราบกันอยู่แล้วเนี่ยพอวัยผู้ใหญ่มันก็จะมีปัญหาว่า ผิวแห้งแตกเป็นขุยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็รอยยับรอยย่นที่ผิวเนี่ยมันก็จะเห็นชัดเจนรอยจุด กล้านด่างดำนะคะชัดเจนเลยใช่ไหมคะแล้ววันนี้พี่คิมก็เลยจะมาแนะนำว่าไม่ว่าคุณจะใช้บำรุงอะไรอยู่แล้วก็ตามนะคะไม่ว่าจะทาหน้าทาตัวเนี่ยนะคะแต่วันนี้เราจะมาเพิ่มเกราะชั้นที่1นะคะก็คือ วิตามิน E ค่ะวิตามิน E นะคะวิตามิน E เนี่ยเขาก็อยู่ในเครื่องสำอางอยู่แล้วบางคนก็ รับประทานด้วยนะคะอย่างเป็นเม็ดบางคนก็เอามารับประทานด้วยใช่ไหมคะและคราวนี้วิตามิน E นี้เขาช่วยเรื่องอะไรคะเขาก็ช่วยได้หลายอย่างเนาะแต่ที่ชัดๆก็คือว่าเขาเป็นเหมือนกับว่าตัวต้านอนุมูลอิสระใช่ไหมคะมันก็จะทำให้แดดเนี่ยมันจะแดดนี่เป็นตัวทำลายผิวใช่ไหมคะข้อดีก็เยอะแต่เขาก็จะเป็นตัวทำลายผิวแต่ตัววิตามิน E เขาจะเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระทำให้ตัวร้ายๆที่จะทำลายผิวว่ามันเล็ดลอดเข้าไปได้น้อย แล้วเวลาเราใช้แล้วมันก็จะผิวมันจะ ชุ่มชื้นนานนะคะแล้วคราวนี้ ปกติที่เราใช้อยู่อ่ะไม่ว่าจะทาตัวหรือยังไงเราก็เอามาผสมทาตัวเลยนะคะทาตัวลงไปเลยแบบนี้นะคะแล้วเพื่อนๆจะสังเกตได้เลยว่ามันจะ ตื่นเช้ามานะคะผิวเรามันจะยังนุ่มอยู่อะนุ่มชุ่มชื้นยาวนานเลยนะคะอันนี้นะคะ นี่ก็เรียกว่าเกราะป้องกันชั้นที่1ไปแล้วก็คือ วิตามิน E นะคะอันนี้เป็นในรูปของน้ำมันเราก็เอามาผสมในโลชั่นทาผิวที่เพื่อนๆใช้อยู่นั่นแหละจะบำรุงยังไงก็ตามก็ใช้ได้เลยใช่ไหมคะ แต่คราวนี้ ที่เลือก <laughs> โลชั่นแอสตาแซนทินเนี่ยนะคะก็เรียกว่าเป็นเกราะป้องกันชั้นที่2ค่ะ เพราะว่าปกติโลชั่นทาผิวอะเราก็ใช้อยู่แล้วใช่ไหมคะแต่รุ่นนี้แอสตาแซนทิน เขาโด่งดังอยู่แล้วเรื่อง ต้านริ้วรอยเนาะมีงานวิจัยเยอะเลยนะคะเขาโด่งดังอยู่แล้วก็เลยเลือกรุ่นนี้ค่ะเพราะว่าเหมือนเราจะเป็นเกราะป้องกันชั้นที่2ก็คือมาช่วยเราอะ พอบางทีแบบผิวผู้ใหญ่มันจะชอบแบบมองไปที่แขนของตัวเองเนี่ยมันจะเป็นรอยยับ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 มากเลยนะคะ เนี่ยโลชั่นพิเศษนี้ก็คือจะช่วยเรื่องลดริ้วรอยด้วยนะคะนอกจากให้ความชุ่มชื้นแล้วลดริ้วรอยเพราะฉะนั้นเราก็ผสมกันเลย2อย่างใช่ไหมคะเนี่ยค่ะผสมกันเลยก็เลยเรียกว่าเป็นเกราะป้องกัน2ชั้นนี่เลยอย่างเงี้ยนะคะ อย่างนี้นะคะเวลาเพื่อนๆใช้ก็รวมกันเลยอย่างเงี้ยค่ะ รวมกันเลย แล้วก็ทาผิว อาบน้ำเสร็จนะคะทาผิวเลยทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะแล้วเพื่อนๆจะสัมผัสเองได้เลยว่า มันผิวลื่นนุ่มชุ่มชื้น นานกว่าเดิมเลยนะคะแล้วผิวเราอ่ะ คือมันจะลดลงอ่ะลดลงไอ้ตรงที่บางทีเราโดนแดดใช่ไหมคะบางส่วนที่เราไปกันไม่ได้เนี่ยจะเป็นรอยดำๆที่แขนเป็นทุกคนนะคะเป็นแขนเป็นขาบางครั้งเรา บางคนก็จะเห็นว่านุ่งกระโปรงสั้นเหนือเข่าเนี่ยขามันก็จะดำเป็นจุดๆเงี้ยมันก็ไม่น่ามองนะคะ เราก็ช่วยเขาดันอีแล้วก็แอสตาแซนธินเนี่ยเขาจะละลายในน้ำมันนะคะมันก็เลยจะเข้ากันได้ดีเลือกมาชุดนี้เข้ากันได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือว่า วิตามิน E ตัวแอสตาแซนธินเนี่ยนะคะเขาบอกเลยว่ามีงานวิจัยว่า มีฤทธิ์ต่อต้านอนุมูลอิสระมากกว่าวิตามินซีถึง 65 เท่า แล้วก็มากกว่าวิตามิน E 12 เท่าโอ้โหเอามารวมกันเนี่ยนะคะมัน work มากๆเลยนะคะคราวนี้เพื่อนๆจะใช้อยู่แล้วไม่ว่าจะใช้ทั้ง โลชั่นทาผิวนะคะแล้ววันนี้พี่คิมก็เอามาเพิ่มให้อีกตัวนะคะแนะนำให้อีกชิ้นหนึ่งก็คือ แอสตาแซนธินสำหรับบำรุงผิวหน้านะคะอันนี้เป็นครีมทากลางคืนนะคะเนื้อมันจะเข้มข้นเข้มข้นแบบนี้เลยนะคะ ซึ่ง กลางคืนเราก็เป็นเวลาที่เราจะดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะคะ เพื่อนๆพี่น้องนะคะวัยใกล้เคียงกันนะคะเราเนี่ย วัยผู้ใหญ่นะคะเราก็เอามารวมกันเลยนี่สำหรับผิวหน้านะคะเนื้อเขาก็จะเข้มข้นแบบนี้เลยค่ะเช่นเดียวกันเลยนะคะทำแบบเดียวกันเนี่ย พอเราบำรุงทั่วผิวหน้าแล้วใช่ไหมคะเราก็จะมาเพิ่มอีกนิดนึงนี่นะคะเพื่อนๆทำแบบนี้เลยนี่ บำรุงอีกนิดนึงนะคะแล้วก็ย้ำใต้ดวงตาย้ำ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 ใต้ดวงตาแล้วก็ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นเนี่ยมันจะดีมากเลยนะคะ เพราะว่าหางตาเราเนี่ยเราต้องดูแลเป็นพิเศษมากๆใช่ไหมคะเราก็ไม่อยากให้ ริ้วรอย ตรงแบบหางตาเนี่ยมันชัดมันก็ต้องมีบ้างแต่เราจะไม่ต้องชัดไงคะช่วยได้จริงๆเลยนะคะวิตามิน E เนี่ยสุดยอดเลยบอกเลยนะคะแล้วไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้บำรุงแบบไหนอยู่แล้วก็ตามนะคะถ้าจะเพิ่มวิตามิน E ก็เพิ่มเลยก็เป็น1เกราะป้องกันนะคะแต่ถ้าเลือกมาคู่กับแอสตาแซนธินก็จะถือว่าเป็นเกราะป้องกัน2ชั้นเลยนะคะทั้งทาตัวทั้งทาผิว นะคะได้เลยคู่กันเลยนะคะ นะคะแล้วคุณหมอเนี่ยคุณหมอเล่มนี้นะคะถ้าเพื่อนๆเคยเจอในร้านในหนังสือก็จะเห็นนะคะคุณหมอแอมที่โรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยเขาก็เขียนไว้ในหนังสือนี้เลยนะคะว่า มันมีงานวิจัยชัดเจนมากเลยวารสารทางการแพทย์ของโปแลนด์เนี่ยเขาก็จะพูดไปเลยนะคะว่าถ้าเราอ่ะกินแอสตาแซนธินเนี่ยนะคะร่วมกับการทาด้วยเนี่ยนะคะมันจะเห็นผลแบบว่ามากๆเลยนะคะคือเห็นผลชัดเจน เรื่องชะลอความเหี่ยวย่นนะคะจุดด่างดำบนผิวแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นทั้งผิวกายทั้งตัวเลยนะคะอย่างชัดเจนเลยนะคะแล้วเพราะแอสตาแซนธินเนี่ย มันมาจากธรรมชาตินะคะเรื่องของเราจะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ มาจากธรรมชาตินะคะ คือเขาอะสกัดจากสาหร่าย ฮีมาโตคอคคัส พูวิเอริสเนี่ยนะคะเนี่ยหน้าตาจะเป็นเม็ดๆอย่างนี้ ถ้าเราจะกินอาหารจากธรรมชาติ ที่เราเห็นชัดๆก็เช่นปลาแซลมอนอย่างเงี้ยค่ะที่สีส้มอ่ะใช่ไหมคะแต่เราก็ไม่ได้กินได้บ่อยๆใช่ไหมคะแต่ถ้าเราใช้วิธีนี้มันก็คือสกัดมาจากสาหร่ายฮีมาโตคอคคัสเอาเฉพาะสารสีแดงเขาออกมาเนี่ย เพราะว่าเขามีคุณประโยชน์หลายอย่างคือลดอักเสบ ลดอักเสบคราวนี้ความลดอักเสบมันก็คือเริ่มต้นจาก เห็นชัดก็คือเหี่ยวย่นนั่นแหละนะคะถ้าเกิดพัฒนามากไปเรื่อยๆมันก็อาจจะเป็นอย่างอื่นเป็นเซลล์ร้ายเป็นอะไรก็ว่าไปนะคะ แต่อันเนี้ยคือลดอักเสบก่อนแล้วก็ลดไขมันตัวไม่ดีลดไตรกลีเซอไรด์นะคะแล้วก็ช่วยเรื่องแบบว่าสตรีวัยหมดประจำเดือนด้วยเพราะว่ามันจะช่วยเรื่องการเพิ่มการเผาผลาญนะคะเพราะบางทีวัยผู้ใหญ่อะเรายังไม่ทันจะกินอะไรเลยพุงก็ออกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะตัวแอสตาแซนธินเนี่ยงานวิจัยก็คือวันนี้เราพูดกันเรื่องผิวเขาบอกเลยว่าถ้ากินควบคู่กับการทานะคะ จะดีมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากดูอ่อนเยาว์นะคะเราก็จัดไปเลยนะคะแค่วันละ1เม็ดเท่านั้นเองนะคะสาหร่ายสีแดงนะคะแอสตาแซนธินและ ในกล่องนี้เขาก็จะมีแอสตาแซนธินเม็ดหนึ่ง6มิลลิกรัมค่ะแล้วก็มีวิตามินซีด้วยนะคะควบคู่กันเลยนะคะเพราะอย่างที่เมื่อกี้เราพูดไปแล้ว แอสตาแซนธินเนี่ยมีสรรพคุณที่ดีมากเลยมีตัวต้านอนุมูลอิสระนะสูงกว่านะคะ สูงกว่าวิตามินสูงกว่าวิตามินซี สูงกว่าแล้วก็สูงกว่าวิตามินอีโอ้โห ตายแล้วคราวนี้เราก็เลยเอามารวมกันเลยเขาบอกว่าสูงกว่าวิตามินซี65เท่าค่ะแล้วก็สูงกว่า วิตามินอีถึง12เท่าเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้มีแต่ของเด็ดๆมาทั้งนั้นเลยแอสตาแซนธินวิตามินอีนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะถ้าเรากินร่วมด้วยเนี่ยเราจะรู้สึกว่าถ้าคนออกกำลังกายเนี่ยเขาก็จะชอบนะคะเพราะเขาบอกว่าเพิ่มความทนทานในการออกกำลังกายเช่นคนไปวิ่งคนถีบจักรยานนะคะและที่สำคัญเรื่องดวงตาด้วยค่ะเขาก็จะเรื่องช่วยเรื่องแบบ ยังไงอะเรื่องช่วยเรื่องลดความเสื่อมของจอประสาทตาเนี่ยนะคะ เขาบอกไว้เลยชัดเจนเลยนะคะเพราะฉะนั้น ไม่ใช่แต่เรื่องความสวยงามนะคะส่งผลดีกับสุขภาพเราด้วยนะคะส่งผลดีกับสุขภาพเราด้วยนะคะแบบนี้เลยค่ะจัดไปแบบนี้เลยนะคะ วิตามิน E วิตามิน E นะคะ คู่กับ โลชั่นทาผิว หรือนะคะกลางคืนเราบำรุงผิวกลางคืนเราก็จัดมาคู่กับบำรุงกลางคืนของเราเลยนะคะสุดยอดเลยแอสตาแซนธินนะคะและถ้าจะให้ดีนะคะเพื่อนๆ ก็รับประทานด้วยค่ะแล้วเราจะพบเลยว่าผิวหน้าเราอ่อนเยาว์นะคะ แล้วอ่อนเยาว์แล้วก็แข็งแรงแล้วก็มันก็มีแรงอะนะคะเรายังต้องแบบว่าอยู่แบบมีคุณภาพชีวิตที่ดีใช่ไหมคะพอเขาบอกแล้วว่าปีนี้สถิติออกมาเลยนะคะคนเราเมืองไทยนะคะคนไทยเนี่ยมีอายุเฉลี่ย75ปีค่ะและนับวันก็จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไหนๆถ้าเราจะอยู่แล้วเราก็อยู่อย่างคุณภาพชีวิตที่ดีมีความสุขและก็สุขภาพแข็งแรงนะคะช่วยตัวเองได้ง่ายๆเลยนะคะของกิฟฟารีนก็สุดยอดมากเลยนะคะเพราะว่ามาตรฐานการผลิตอะไรของเราเนี่ย ก็เรียกว่าระดับสากลนะคะเพื่อนๆรับประทานแล้วก็จะสบายใจปลอดภัยแน่นอนนะคะใช้ด้วยกินด้วยนะคะแล้วราคาก็ไม่ได้เวอร์วังอะไรเลยนะคะคุณภาพแบบเต็มที่นะคะถ้าสนใจยังไงเราก็คุยกันได้นะคะ อย่างพี่คิมก็ใช้อยู่เป็นประจำค่ะแล้วก็ชอบมากเลยนะคะแล้วก็เลยอยากจะแบบแบ่งปันคุยกันนะคะนั่นแหละค่ะแค่นี้แหละค่ะเก็บไว้คุยกันนะคะถ้าชอบหรือยังไงอยากถามก็ทักมานะคะเราเป็นเพื่อนกันค่ะสำหรับวันนี้ก็โอเคแค่นี้นะคะ ชิวๆกับ